โดนกูดิ โดนไปดิครับ
湘南が優勝するんだ。
โดนสเต็ปนี้ผมมาผมใช้ได้ทุกคน ไอ้พวกโง่ๆอ่ะ มาดิ โอเค ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น SLAM DUNK
どうだ、見たか。
จุดเลยละกัน <coughs> อันนี้เป็นคลิปแรกของช่องเลยนะครับแค่ไม่เอามากิมานี่หว่า มากิกับจินควรเอาซากุระงิมานะ แต่ว่าคือตอนนี้คือแบบเซียนจุนมากๆอะเล่นมาสามร้อยกว่าเกมแม่งไม่ได้มีความพัฒนาฝีมือหรือเหี้ยอะไรขึ้นมาเลยกู เวนเดี๋ยวเราข่มขวัญศัตรูด้วยการจัมบอลสักช็อต มันจะเกรงกลัวเราแน่นอน หนึ่งสเต็ปเรียบร้อย เจอกันแล้วไอ้เหี้ย มา มา สวยงาม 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 มัน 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 ไอ้นั่นว่ะ เราไม่ยังงี้เพื่อน สวยงาม สวยงาม กูได้ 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 ไป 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 จิน เออ สวย โอ้ เรียบร้อย เหี้ย เจอกัน สัตว์ ลงไม่ลง กู แตกแล้วไอ้เหี้ย เข้ามาดิ เฮ้ย อย่าปล่อย เรียบร้อย เจอกัน ไอ้เหี้ย เออ พลาดกันง่ายเกิน เหี้ยจินลงไม่ลง ตอนแรกกูละจื้นเลย
ガンガン入れてやる。
ไป โดนกูดังแสกหน้าไปดิครับ อืม ก็ดูอะครับน้องๆว่าพี่โหดแค่ไหน เข้ามาดิ ซัด เลย์อัพไหม เลย์อัพสามมันชน อย่าปล่อยมันเฟดดิ เออ สวย โอ้ แตก เฮียคุณผู้ชมดูดิ รบกวนมันยังลงเลย จินผมลงไม่ลงอ่ะ
よしよし、いいぞ。もらった。
ใจเย็น กูจะออกไปโซข้างนอกก็ไม่ได้ไอเวน เอาดิเอาดิ เรียบร้อย เฮ้ย มันต้องอย่างนี้อยู่วะจิน มึงนี่แม่งคือโนหนึ่งในใจกูจริงๆ คุณผู้ชมมัน อันนี้เป็นคลิปแรกของเราเลยนะ ผมจะมาลองเล่นจุนเลยเพราะมันเป็นตัวเมนผมด้วย เอ้ย เอาดิจิน เออ สวย ว่า สวยงาม โอ้ ลงไม่ลง ไอเวน เออ สวย เฮ้ย มันลงไม่ลงหลายรอบเกิน
よしよし、いいぞ。
เพื่อนชุด สวยงาม โอ้โห ลงไม่ลงกันเลย ไปไปไป
そう。
เฮ้ย มึงปาบอลแค่นี้กูเก็บไม่ได้เฮียแม่งอ่อนแอจังวะจุน ยิบหายอะ ยิบหายอะ เออ สวย กูได้กูได้
どうだ、見たか。
กูได้ สวยงาม สวยงาม ไป สไลด์ สไลด์ นั่นแหละ step back อ้าวไอ้เหี้ยมากิได้เฉย กูรอเลยแล้วกัน ชูเลยเออสวย มันต้องงี้ดิวะ เพื่อนร่วมทีมคุณภาพ นะ ก็ของจริงอ่ะ ไม่เลยอัพโดนกูไปดิโดนเพื่อนกูไปดิอ่ะเรียบร้อยครับเรียบร้อยบอลมาบอลมาเพื่อน ใจเย็นๆ เฮ้ย ไม่เชี่ยกูด่ามันทีคือแบบ ฝีมือมันแบบบวกไป บวกร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะน้องๆไอ้เหี้ยแม่งของจริงจัดโดนกูด่าไปทีเดียว ระวังระวังเพื่อน กูมับเขาให้นะเรียบร้อย เจอกันไอ้เหี้ย มามาดิก็มาดิวะก็มาดิวะเออระวังระวังระวังเอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน
どんどん俺にボールを回せ。
ใจเย็น โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยครับ มันโลโอ้ยมี มึงก็ปล่อยให้กูใต้แป้นสิวะไอ้เหี้ย มึงปล่อยกูใต้แป้นก็จบแล้ว เออโล่งลงสักทีไอ้เหี้ย กูนี่ต้องหวังพึ่งกับการรบกวนมึงนะถึงจะลงไอ้เวนลงไม่ค่อยจะลงหรอกมาสไลด์มาแน่เพื่อนเรียบร้อยแตก เจอกันไอ้เหี้ย ไปเพื่อนๆออกมานี่ กูเอง กูเองกูเองไอ้สัตว์ ตบไม่ค่อยจะได้หรอกจุนมันง่ายไงเลยประมาทเหรอประมาทเหรอ เฮ้ย เฮ้ยกูเขอเลย กูตบเลอัพซากุระงิไม่ได้เลอัพสามัญชน เว้ยละ กูอายกูอายละกูอายละเฮ้ยสวยเพื่อน สวยงาม ตัวจับบอล เดี๋ยวมึงรู้จักกูแน่มา เก็ตซ้ายโอ้โห ว้าว กูว้าวไอ้เหี้ย เจอกันไอ้เหี้ยเอ้ย เออสวย ลงไหมเนี่ยเออแต่เมื่อกี้กูว้าวได้ยังไง กูงงมาก กูงงมากๆมันนติเออสวยสวยเพื่อนสวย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 ไหมกูเอาไหมกูขอดังแสกหน้าที
俺にボールを回せ。
กู rebound ได้ กูดังเข้าไป ตอนนี้มันก็รู้ๆอยู่แล้วนะครับอืมว่าใครแม่งโนหนึ่ง โธ่ ยอมแพ้เลยอะครับน้องๆหนูๆน้องๆหนูๆก็ดูเอากันนะครับว่าใครแม่งโนหนึ่งอะ เราไปเริ่มกันตาต่อไปเลยวันนี้ผมตานี้ผมไม่ค่อยได้โชว์อะไรเลยแต่เราดูนะครับว่าใครเอ็ม ใครเอ็มวะ อ๋อมากี่แม่งแย่งเอ็มกู report แม่งเลยสัตว์ report นี่ แย่ง เอ็ม วี พี ไม่ชอบ <laughs> แย่ง เอ็ม วี พี ผมไม่ได้ผม report นะเออไม่รู้ว่าที่นี่มันถิ่นใครปกติกูเล่นจุนกูว่าได้ เอ็ม วี พี ตลอดทำไมตานี้มันไม่ได้วะ กูว่ากู rebound เยอะบล็อกเยอะเอ้ยบล็อกไม่ค่อยเยอะนะแต่ผมอยากได้ซากุโรนมากเลยอะใครพอจะมีน้ำใจสักโอนให้ผมสักสองสามหมื่นอะไรไหมผมจะได้ไปซื้อซากุระงิแบบ พรสวรรค์เต็มร้อยมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะ ซากุระผมยาวไม่ไม่ค่อยจะเฟี้ยวแล้วเดี๋ยวนี้เออแล้วใครช่วยก็ใครก็ได้ช่วยบอกผมทีว่าไอโบนี่มันคืออะไรนะ มาเกมเริ่มแล้วทุกคน เราข่มขวัญมันด้วยการจัมบอลไปก่อนเลย หนึ่งสอง มาโธ่ ก็จะได้รู้ว่าใครเป็นของจริงโอ้โหเพื่อนกูชูดเลยเหรอเพื่อนเกินไปเกินไป สองแต้มพอสวยงาม มันต้องงี้เนี่ยครับมิจี้ไม่ใช่ว่าจะชูสามแต้มส่งๆนะไม่ได้นะแพ้นะพออันติหน่อยก็ดีนะ เรียบร้อยเจอกันไอ้เหี้ยไม่ตามประกบเลย ตามประกบดีครับน้องๆหนูๆ ใจเย็น สวยมิจี้ส่งมา เออไอ้เหี้ยเอ้ย เพื่อน สวยงามเพื่อน ส่งมาก็ได้นะเพื่อน
どんどん俺にボールを回せ。
เฮ้ยสวยงามสวยงามเออ เดี๋ยวเรานัดกับเพื่อนก่อนนะว่าเราบล็อกจุดหนึ่งจัดไปก่อนเลยแล้วกัน อุ้ย ไอ้เหี้ยมึงทีเผลอใส่กูว่ะ เวน สวย ตอนนี้ก็มีเพื่อนแบกนะ <laughs> ไม่ได้เก่งเลยไอ้เวนเอ้ยอ๋อเรียบร้อยเจอกันไอ้เหี้ยเอ้ย ใจเย็นๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆสวยงามชูดนั่นแหละลงไหมเออมันต้องอย่างนี้ดิว่ามิดจี้ เปิดลำโพงฟังเพื่อนหน่อยละกัน มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เรียบร้อยครับ เอ้ยไม่ได้ได้ไง โดนกูไปดีโดนกู โดนกูไปดีครับโดนไปดีครับ เลอัพสามมันชนชัวร์ไหม เพื่อนสวย โอ้โห ไอ้เหี้ยจีนตัวนี้ก็เวอร์เกินแล้วเพื่อนกูเปิดใหม่ไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลยเสียงทำเหี้ยอะไรอยู่วะ นะ เว้น
よしよし、
กูหลอก
いいぞ。
หยอกหยอกหยอก กูได้อะดีกูได้อะดีน้อง จัดไปเซนโดนลูกพ่อ จัดสักทีจัดสักตีสองแต้มสวยงามโดนไปหนึ่ง step โดนไปหนึ่ง step ท้วน สวยงามไอ้เหี้ยมันจะไปลงให้มึงไหมล่ะอย่างนั้นน่ะ เรียบร้อยเจอจีนิกเอ้ยสวยเว้ยสวยเว้ยกูคอยเป็นกำลังใจให้นะน้องๆหนูๆเรียบร้อยแตก เอ้ย
リバウンド
โอ้ยทำไมไม่ลงวะ
桜木。
เฮ้ย ทำไมไม่ไอ้นั่นวะ rebound ไม่ได้เฉยเลยฮัลโหล โอ้ เรียบร้อย แต่ผมมีมิจี้โนหนึ่งอยู่ มันมี ulti ผมหวังพึ่งมันได้อยู่แล้ว มาดิ ส่งมาก่อน เรียบร้อยเจอกันไอ้เหี้ยเอ้ย ระวัง ระวัง ระวังเซนโดด้วย เพื่อน โดนกูไปดิ มา มามามา
どんどん俺にボールを回せ。
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เซนโดจัดดิ สวย มิจี้ เออ ลงไปดิครับ ก็ลงไปดิครับ เดี๋ยวจินเจอผมแน่ เจอผมหมับสักที เดี๋ยวจะร้องไห้
よいしょ。
โดนไปดิครับ ก็โดนไปดิครับ เอ้ย รบกวนเว้ย โดนกูไปดิ โดนกูไปดิครับ
どんどん俺にボールを回せ。
เรียกบอลก่อน ว้า <laughs> ถ่วงถ่วงใจเย็นเพื่อนใจเย็น อุ้ย เฮ้ย เพื่อนอย่าเล่นอย่างนี้ ขอร้อง สวย
うん、
โอ้โห
いい感じだ。
เต็มกราฟครับ คุณผู้ชม
どんどん俺にボールを回せ。
เอามาก่อนเพื่อน เฮ้ย ใจเย็นดิ ใจเย็นกันหน่อยเพื่อน ชนะได้
見てやがれ。
เรียบร้อยแตก ไอ้เหี้ยเอ้ย เพื่อนกูเริ่มโยนแล้ว รบกวน เพื่อนฝากด้วยโอ้
絶対勝
โอ้
つ。勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
โอ้แตก ไอ้เหี้ย
私のことは。
เพื่อนเล่นอะไรกันวะ มีจี้เปิดตีดิ
よいしょ。
สวยงามครับ
どんどん俺にボールを回せ。最後まで諦めない。
สวยงามครับอย่างนี้ เอ้ยลงเปล่าวะ อ้าวโธ่ มิจี้ผมไม่โนหนึ่งอยู่แล้ว
負けねえぞ。
เดี๋ยวผมหมับให้ดู มันโดนผมแน่จินอะมาดิ ไปไหน ไปไหน ระวังเซนโดด้วยนะ แต่มันไม่กล้าเล่นเยอะหรอก เพราะว่าตอนนี้มิซี่เป็นเข้าโซนอยู่นะ
天才。
สวยงาม เรียบร้อยแตก แตกไปหนึ่งสเต็ปท้วน เรียบร้อย
勝負はこうでなくちゃいかん。
โอ้แพ้ คุณผู้ชมผมแพ้ ไอ้เชี่ยมึงไม่แบบรอกูสกรีนก่อนวะ โอ้ห่วยเอ้ย
天才。
โอ้เรียบร้อยครับคุณผู้ชม มิจี้อ่อนจัด มิจี้โคตรอ่อนอ่ะ เออ ไอ้เวนเอ้ย เออ ตายตาย โอ้ จบแล้ว เล่นอย่างงี้ เล่นอย่างงี้ ควรจะตกแรงมันไปได้แล้ว โอ้โห ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูจุนนะ
どうだ、見たか。
เปอร์เอ่อพรสวรรค์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อัพ สิ่งที่ผมแนะนำให้อัพจุนนะครับ คือยื่นแขนบล็อกอันนี้นะ คือเวลาบล็อกในท่าที่แบบตำแหน่งที่บล็อกดี มันจะจับบอลแล้วส่งให้เพื่อนเลย นี่คือดีมากนะครับ ต่อมาก็อันเนี้ย จริงๆอันนี้ก็ดีนะครับ แต่ผมว่าควร ไปอัพอันนี้ก่อนก็ได้นะ เอ่อ rebound นะครับ เอา rebound พวกเอียงตัวมาก่อนนะ เพราะว่าจริงๆ ถ้าจุนไม่มีเอียงตัวเนี่ยมันจะ มันจะ rebound แปลกๆนะ อันนี้จริงๆเก็บไว้ที่หลังก็ได้นะ ไม่ต้องรีบ เก็บไว้ก่อนนะ พออัพอันนี้เสร็จปุ๊บ เราค่อยไปอัพอันนี้นะครับ พออัพนี้เสร็จปุ๊บ ผมว่าก็ควรจะไปอัพพวกอันตรง ulti เอาอันนี้ให้ได้ก่อน เฉียงแบบอย่างเงี้ยนะ มันสามารถจับได้เลย แล้วก็จ่ายบอล dunk อันนี้คือสำคัญมาก ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ อันนี้นะ ใช้ประมาณสิบบัตรฝึกเท่าที่ผมจำได้ คือมันเป็น skill ที่ dunk หลอกส่งอะครับ คือถ้าจะเล่นจุนจริงๆอะ skill เนี้ยมันก็จำเป็นนะ เพราะว่าถ้าเราไปจ่ายบอล dunk แบบเข้าไป dunk ปกติโดยที่ไม่ใช้ skill บางทีมันจะเข้าไป layup บ้างอะไรบ้าง อันนี้ผมก็ไม่รู้วิธีนะครับ
どうだ、見たか。
ว่าจะทำให้เป็น dunk ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่รู้นะ ก็พรสวรรค์ตอนนี้ผมก็เก็บอยู่ พรสวรรค์ของจุนนะครับ ผมก็จะมีอยู่สองแบบว่า เออ มียื่นแขนบล็อก เอ้ย ปิดเส้นทางชูตสู่กลางเวหา แล้วก็พุ่งแย่ง rebound พุ่งแย่ง rebound นั่นดีมากนะครับ เวลาเรากด up speed เงี้ย มันจะได้บวกพวกทักษะ rebound มาเลยนะครับ จริงๆคนก็สอนกันไปหมดแล้วแหละ แต่ผมจะมาให้ดูใน rebound ของผม ใน rune ของผมนะครับ อันนี้ก็ super rebound ทำไมผมถึงไม่เอาบล็อก เพราะว่าจุนมันค่าบล็อกดีอยู่แล้วครับ เราเอามาพวก block out ปะทะ หรือว่าพวก rebound มาเสริมกันดีกว่า เพราะว่าตัวมันก็ rebound ไม่ได้ดีเท่าพวกอาคังิกับซากุระงินะครับ แล้วก็มาแก้ในจุดนี้ได้ แล้วเราก็เอาพวกเนี่ยช่วยในการไอ้นี่ หรืออีกรูปแบบหนึ่งปิดเส้นทางชูตนั่นคือจะพวกชูตใกล้สามแต้ม jump shot นะครับ ถ้าเราไม่ถ้าเราเป็น rank สูงๆเนี่ยเราจะเจอตัวในโหมดที่แบบสลับกันเลือกนะ จะเห็นตัวฝั่งตรงข้าม เราสามารถเปลี่ยน rune เป็น rune นี้ได้นะครับ เป็นพวกควบคุมเกม หรือว่าพวกหอคอยคู่หอคอยคู่จริงๆมันเหมาะกับซากุซากุโร่นะตัวที่แบบ ที่มีค่า rebound กับค่าชูตดีนะ ก็เอาควบคุมเกมมาก็ได้ครับ เอาอย่างอื่นมาก็ได้จริงๆปิดเส้นทางชูตไม่ค่อยจะจำเป็นเท่าไหร่ ถ้าเราไม่เจอพวก เออชูตไกลนะครับ ชูตไกลชูตกลางอย่างเงี้ย แล้วก็เอาอันนั้นมาแทนมันน่าจะดีกว่านะครับ ต่อไปก็เป็น dunk นะครับ เราใส่ผมใส่แบบนี้เลยครับ แนะนำศักยภาพเลยครับ กดที่จุนนะ ก็จะได้เจอเลยของ rune แต่ผมอาจจะเนี่ยผมใช้แบบเหมือนกันเป๊ะเลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนี่ผมจะมาเล่นให้ฮาๆนะ ก็คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ